สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไซโซเซตี้ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาทัวร์ร้านของเล่นอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าร้านนี้เขามีอะไรขายบ้างนะครับ ไปดูกันเลย นี่ผมเดินเข้ามาเจอน้องก็อดซิลล่านะครับผม นี่เป็นไงก็อดซิลล่าที่ไม่ค่อยเหมือนก็อดซิลล่า โอเค ถัดมาก็จะเป็นพวกของเล่นเด็กผู้หญิงมีตุ๊กตานะครับผมประมาณนี้ครับ อันนี้คืออะไร21 บาท เหมือนจะเป็นพวกการ์ดเกมหรือเปล่า เป็นการ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ไซเทราทอปนะครับผม เฮ้ย มันนิ่มๆว่ะทุกคน เอ้า <laughs> ทำไมกบมันแข็งวะ <laughs> กบมันควรจะนิ่มสิ มันจะได้เหมือนกบของจริงนะครับ กบแข็งซะงั้น น่าจะเป็นพลาสติกนะ ส่วนไดโนเสาร์น่าจะเป็นยางนะครับ อันนี้จะเป็นพวกไดโนเสาร์ถุงๆมี T-Rex มีสไปโนซอรัส มีหลายตัวครับผม แหม T-Rex สีเขียวมาเชียร์ แต่ detail โอเคอยู่นะ ซื้อไปทำสีใหม่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโมเดลสัตว์น้ำครับ มีฉลาม มีปลาหมึก มีปลาวาฬอะไรพวกเนี้ยครับผม อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ตัวจิ๋วๆ โอเค เรามาดูฉลาม นี่ฉลามน่าสนใจนะ สวยอยู่ ตัวใหญ่ประมาณนึงเลย เอาไปเล่นในอ่างน้ำได้นะครับผม นี่มีโมเดลหมูด้วยเป็นไง ช่วงนี้หมูแพงนะครับ อย่าไปซื้อ <laughs> โคตรแพงโล200 โอเค เดี๋ยวไปดูต่อครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นพวกโมเดลสัตว์อีกแล้วก็อดซิลล่ามาอีกแล้วครับผม แต่ว่าจะตัวเล็กกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้หน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไดโนเสาร์นะครับผม ไดโนเสาร์เยอะมากเลย อันนี้โรดอน อันนี้น่าสนใจครับ เป็นโครงกระดูกครับ นี่สวยอยู่นะ ร้านนี้ก็ของราคาค่อนข้างถูกนะครับผม ราคาก็แบบว่ามีตั้งแต่ 20 บาทถึง 200 อะไรประมาณนี้ครับ นี่เป็นปืนของเล่นครับ ก็แบบว่ายิงจุกออกไปอะไรเงี้ยครับ มีสไนเขียวด้วยนะครับ แต่เป็นสีดำ ราคา100 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกโมเดลทหารเอาไปวางไว้นะครับผม แล้วก็เอาไอ้ปืนไม่แก่เอาไปยิงก็ได้นะครับผม ฝึกความแม่นครับ อันนี้จะเป็นของเล่นแบบว่าน้องๆผู้หญิงนะครับ น่ารักน่ารักเป็นชุดเครื่องครัวจำลองนะครับ นี่ก็มีเยอะอยู่นะ ของที่นี่ก็แบบว่าคล้ายๆเดินคลองถมนะครับ แต่ว่าร้านนี้เขาขายหลายอย่างนะ มีของเล่นแล้วก็มีของใช้อย่างอื่นด้วย อันนี้เป็นกระดานวาดรูปเบนเทนครับผม น่าจะเป็นภาค Omniverse นะครับ ลายเส้นแบบนี้ นี่เลย นี่ก็จะเป็นพวกแบบว่าชุดครัวจำลองอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เล่นกันได้หลายคนนะ ชุดครัวจำลองเนี่ย น้องๆผู้หญิงก็หารตังกันก็ได้นะครับผม สัก5คนนะ ช่วยกันออกครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้เป็นโมเดลสัตว์อีกแล้วเอาไปวางที่ศาลพระภูมิอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ของที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า ซ้ำๆกันเยอะอยู่นะครับไม่ค่อยมีหลายประเภทเนาะ ของจะแบบว่ามีลักษณะแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่มีของเยอะ อันนี้เป็นพวกโมเดลหุ่นยนต์ อันนี้เป็นชุดเบ็ดตกปลาครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูล็อกอื่นอันนี้เป็นพวกแบบที่ตักทรายอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเล่นที่ทะเลได้นะครับ สงกรานต์นี้ใครเที่ยวทะเลก็มาแวะซื้อพวกแบบว่าของเล่นที่ตักทรายอะไรอย่างเงี้ยครับขุดดงขุดดินไปเล่นได้สนุกสนุกนะครับผม นี่มีชุดตกปลามาอีกแล้วครับ ก็เอาไปเล่นในอ่างน้ำที่บ้านก็ได้หรือจะไปเล่นที่ทะเลกับไอชุดไอขุดดินเมื่อกี้ก็ได้นะครับนี่40 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่อันนี้ชุดใหญ่128แล้วก็มีโมเดลสัตว์น้ำมาอีกแล้วฉลามเต่าฉลามวาฬนะครับผมฉลามหัวค้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เลยก็ซื้อไปเล่นได้ครับสนุกสนุกแต่ไปเล่นที่ทะเลก็ระวังหายนะครับเพราะคลื่นมันจะซัดนะครับผม นี่เบเบดอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูล็อกถัดไปกันนะครับว่ามีอะไรอีก อันนี้เป็นมังกรหรือเปล่าแต่หน้าตาคล้ายๆไดโนเสาร์ผสมกันมั้ง <laughs> ก็แบบว่าใส่ถ่านแล้วมันก็จะเดินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มี T-Rex ด้วยเป็นไง T-Rex ลายเสือเชียสีส้มมาเลย ส้มๆเขียวๆอันนี้ก็ T-Rex เหมือนกัน Dinosaur World เป็นไง โอเคเดี๋ยวเราไปดูล็อกถัดไปกันเอ้ยไม่ใช่สิน่าจะหมดแล้วนะน่าจะมีแค่นี้แหละ โอเคครับผมก็สินค้าที่นี่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ